สวัสดีครับ เป็นอันว่ารัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนจะมาเยือนไทยนะครับ คงจะมาปลอบใจประเทศไทยที่ไม่ได้รับเชิญไปร่วมประชุมสุดยอด ประชาธิปไตยของประธานาธิบดีโจไบเดน แต่ว่าการมาของบลิงเคนนั้นไม่ได้มาประเทศไทยประเทศเดียว มาเยือนอาเซียนอีกสองประเทศ อินโดนีเซียและมาเลเซีย แล้วก็จะเลือกจาการ์ตาเมืองหลวงอินโดนีเซียเป็นที่ประกาศนโยบาย ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของสหรัฐอเมริกา ภายใต้ประธานาธิบดีโจไบเดนด้วย เป็นการมาเพื่อจะปักหมุด ให้เห็นว่าสหรัฐนั้นกลับมาคึกคักในอินโดแปซิฟิก และก็มาจับมือกับอาเซียน เพราะว่าประธานาธิบดีโจไบเดนมีกำหนดจะประชุมสุดยอดออนไลน์กับผู้นำอาเซียน ต้นเดือนหน้า อาจจะเป็นไตรมาสแรกแต่ว่าเข้าใจว่าจะต้องเร่งให้เร็วขึ้นกว่ากำหนดการเดิม ที่บอกว่าจะเป็นเดือนมีนาคมของปีหน้า เพราะว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนั้นเพิ่งจะประชุมสุดยอดกับผู้นำอาเซียน เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปี สถาปนาการพูดจากับผู้นำอาเซียน จีนปักหลัก สีจิ้นผิงมานั่งหัวโต๊ะเอง ปกติจะเป็นนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงเท่านั้น แต่ว่าการทูตของสีจิ้นผิง เดี๋ยวนี้มีศัพท์นะครับ สื่อจีนใช้คำว่า สีพลอมาซีครับ ไม่ใช่ diplomacy ที่แปลว่าการทูตคำว่า D แก้เป็น เอ็กซ์ ไอ สีสีจิ้นผิง การทูตแบบสีจิ้นผิง มีความร้อนรุ่ม มีความคึกคัก ภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า assertive สหรัฐจะกล่าวหาว่าจีนช่วงหลังนั้น มีบทบาทที่เป็นเชิงรุกหนักขึ้น ใช้คำว่า assertive ก็คือไม่ตั้งรับอย่างแต่ก่อน ดังนั้นเมื่อจีนมีความคึกคักเช่นนี้ ก็แปลว่าสหรัฐจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ มีความจำเป็นที่สหรัฐจะต้องมาอธิบายความกับประเทศอาเซียนครับว่า บทบาทของสหรัฐที่จะมาคานอิทธิพลจีนนั้นคืออะไรอย่างไร โดยที่ไม่กดดันบังคับให้อาเซียนต้องเลือกข้าง ความจริงแอนโทนีบลิงเคนนี่มีกำหนดเดินทางไปอังกฤษวันที่หกวันที่เก้าธันวา เริ่มประชุมระดับรัฐมนตรีของสมาชิกกลุ่ม จี เจ็ด จากนั้นจากอังกฤษประชุม จี เจ็ด เสร็จก็จะมาที่อินโดนีเซีย มาที่มาเลเซียและประเทศไทย จะจบลงด้วยการไปเยือนฮาวายวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม นี่มาจากแถลงการของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐ กระทรวงต่างประเทศไทยเราก็ยืนยันเมื่อวานนี้ ว่าแอนโทนีบลิงเคนจะมาไทย สิบห้า สิบหก ธันวานี้ ก็แปลว่าหลังจากไปอินโดนีเซียมาเลเซียและ จะได้พบกับคุณดอนปรมัตถ์วินัย รองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศ และได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย การมาประชุม จี เจ็ด และต่อมาที่อาเซียนของแอนโทนีบลิงเคนน่าสนใจ เพราะว่าการประชุมระดับรัฐมนตรีของกลุ่ม จี เจ็ด ที่จะจัดที่เมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษ รัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนก็ได้รับเชิญเข้าไปร่วมประชุมด้วยนะครับ นี่ถือเป็นครั้งแรกเลย ที่รัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนได้เข้าไปร่วมประชุม จี เจ็ด รัฐมนตรีบลิงเคนเองก็จะพบและก็หารือกับรัฐมนตรีของอาเซียน และไม่เพียงแต่จะพบเป็นกลุ่ม แต่จะพบกันเป็นรายตัวด้วยครับ เสร็จแล้วก็จะเดินทางมาอินโดนีเซีย ในสัปดาห์ต่อมา ที่น่าสนใจคือบลิงเคนได้เลือกจาการ์ตาเมืองหลวงของอินโดนีเซียที่จะกล่าวปราศัยครั้งสำคัญ โดยที่จะย้ำถึงความสำคัญของภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ต่อนโยบายต่างประเทศใหม่ของไบเดนที่แตกต่างไปจากยุคสมัยของโดนัลด์ทรัมป์ สมัยโดนัลด์ทรัมป์นั้น America First หมายถึงความสำคัญทั้งหลายไปอยู่ที่อเมริกา ส่วนพันธมิตรก็มีความสำคัญลดน้อยลง โดนัลด์ทรัมป์ไม่เชื่อในเรื่องของพหุภาคี multilateral relations แต่เชื่อในเรื่องทวิภาคี ดังนั้นจะมีน้อยครั้งมากที่โดนัลด์ทรัมป์จะประชุมกลุ่มเดียวกัน ให้ผู้นำอาเซียนนั่งคุยกับเขา เกือบจะเรียกว่าไม่เคยทำเลยก็ได้ แต่จะต่อรองเจรจากันตัวต่อตัว สองต่อสอง เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เชื่อว่าอเมริกาสามารถจะกดดันบังคับประเทศอื่นได้ถ้าเจรจากันหนึ่งต่อหนึ่งแทนที่จะเป็นหนึ่งบวกสิบกับอาเซียน จากอินโดนีเซียบลิงเคนก็จะมามาเลเซียและก็มาไทย วงการกระทรวงต่างประเทศบอกว่า บลิงเคนมาก็จะพยายามกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับ อาเซียนโดยเฉพาะ สองสาม ประเทศนี้ ก็จะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องท้าทาย ที่ทั้งสหรัฐและอาเซียนเห็นพ้องต้องกันเช่นโควิด สิบเก้า และปัญหาที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า เช่นเรื่อง supply chain ห่วงโซ่อุปทาน ระดับโลก ทำยังไงถึงจะทำให้การขนส่ง ไปมาหาสู่กันกลับมาสู่ภาวะปกติให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ คงจะพูดกันไปถึงโน่น เรื่องของเรือ ขนส่งทางทะเล เรื่องของตู้คอนเทนเนอร์ที่หายาก เรื่องของค่าขนส่งที่แพงขึ้น จนทำให้ราคาสินค้าพุ่งขึ้นมาอย่างน่ากลัว ที่ชัดเจนที่สุดก็คือสหรัฐเองเจอกับภาวะเงินเฟ้อที่เกิดจาก ราคาข้าวของแพงขึ้น เพราะว่ามี ความต้องการที่อั้นมาในช่วงโควิด สองมาจากการที่ ค่าขนส่งแพงขึ้น น้ำมันแพงขึ้น สินค้าก็เลยแพงตาม ทำให้เกิดปัญหาของ inflation ภาวะเงินเฟ้อที่สูงสุดใน สามสิบ ปีก็ว่าได้ นอกนั้นบลิงเคนก็จะคุยกับผู้นำของอาเซียนเรื่อง โลกร้อน และแน่นอนครับเรื่องของเสรีภาพประชาธิปไตยที่เป็นหนึ่งในแกนหลัก ของนโยบายต่างประเทศ ของ สหรัฐอเมริกา ดังนั้นน่าสนใจนะครับว่าบลิงเคนมาเองครั้งนี้นั้นต้องการจะมาสื่อเพื่อที่จะกลบข่าวว่าอเมริกา ด้อยค่าอเมริกาลดความสำคัญ ของอาเซียนโดยเฉพาะสำหรับประเทศไทยดังนั้นจึงเป็นโอกาสจังหวะที่เราต้องจับตาดูว่าการขาดอำนาจระหว่างสหรัฐกับจีนที่เราเห็นความคึกคักของการทูตจีนในช่วงหลังนี้กับการทูตสหรัฐที่กำลังจะตามไล่ให้ทัน เพื่อให้อาเซียน รวมถึงประเทศไทยเราเห็นว่า อเมริกาไม่ได้ทิ้ง ประเทศแถวนี้ อเมริกาทำทุกอย่างเพื่อจะคานอำนาจของจีนในทุกมิติอย่างเห็นได้ชัดเจนครับ